ไม่มีสีชมพูแล้วนะเจ๊แต่งแบบนี้ใครก็ดูออกว่าคุณเป็นผู้หญิง
โอ้ นี่เป็นหนึ่งในแผนของนายสินะ ขอบใจที่บอกให้รู้
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องของเราก็ มาแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หน่วยนี้ก็เป็นหน่วยหนังที่มีมานานแล้วนะครับ หลายๆท่านคงจะเคยสัมผัส ผลงานกันมาบ้างแล้วนะครับ หน่วยนี้ก็คือจงรักฟิล์มนะครับ ความบันเทิงไร้ขีดจำกัดนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลงที่ฉายด้วยระบบแสงภาพคมชัดแสงสีเสียงจัดเต็มทุกรูปแบบนะครับ ซึ่งรถหน่วยก็เป็นรถหน่วยสีฟ้าหกล้อนี้นะครับ อุปกรณ์ก็เต็มคันรถนะครับ รถหน่วยก็สวยงามดีทีเดียวนะครับ สำหรับแฟนๆที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบฟิล์มแบบสมัยก่อน แล้วก็ระบบดิจิตอลแบบสมัยปัจจุบันนี้นะครับ ก็แนะนำไปที่จงรักฟิล์มไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เพราะว่าทางหน่วยของเราก็รับ ฉายหนังทั้งสองระบบนะครับ ท่านเจ้าภาพที่ชอบระบบฟิล์มอยากจะย้อนยุคก็ติดต่อได้นะครับ หรือ ท่านเจ้าภาพที่สมัยใหม่นะครับ อยากดูหนังใหม่ๆชนโรง มีหนังให้เลือกมากมายในระบบดิจิตอลนะครับ ก็ เลือกที่จงรักฟิล์มได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าเป็นหน่วยที่ ฉายสองระบบนะครับ ซึ่งจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับสำหรับจงรักฟิล์ม จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอขอบคุณภาพประกอบแล้วก็คลิปบางส่วนนะครับ ซึ่งทางทีมงานของเราได้นำภาพมาจากทางเพจจงรักฟิล์มนะครับ ความบันเทิงไร้ขีดจำกัดนะครับนำมาจัดทำเป็นคลิปลงรวบรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงไว้ที่ช่องเราในวันนี้นะครับ สำหรับแฟนๆหนังกลางแปลงนะครับที่ชอบเรื่องราวหนังกลางแปลงต่างๆนะครับ ก็กรุณากดแชร์กดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับ ทางช่องเราจะหา เรื่องราวหน่วยหนังกลางแปลงต่างๆ มารีวิวหรือมารวบรวมไว้ที่ช่องของเราให้ได้เยอะที่สุดนะครับ สำหรับคลิปจงรักฟิล์มภาพยนตร์ในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ